สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ มนุษย์นั้นมีความสัมพันธ์เชิงซ้อนกับพลังต่างๆรอบตัวคือ หนึ่ง สัมพันธ์กับพลังธรรมชาติ สอง สัมพันธ์กับพลังสรรพสิ่ง สาม สัมพันธ์กับพลังบุคคล และ สี่ สัมพันธ์กับพลังกรรม การที่จะเสริมสร้างพลังอำนาจแห่งชีวิตให้สมบูรณ์ จะต้องบริหารพลังสัมพันธ์เหล่านี้ให้ดี และรู้จักนำมาใช้ประโยชน์ด้วยดังนี้ การบริหารพลังสัมพันธ์กับธรรมชาติ ธรรมชาตินี้เป็นปรากฏการณ์แปรรูปของพลังงานกับวัตถุ กลับไปกลับมาเท่านั้น จากพลังงานรวมตัวกันเป็นวัตถุ จากวัตถุสลายไปย่อมกลายเป็นพลังงาน ดังนั้นในวัตถุทุกชนิดย่อมมีพลังงานอยู่ และในพลังงานเกือบทุกชนิดย่อมมีมวลอยู่ ยกเว้นพลังจิต พลังความว่างและพลังใจของพระอรหันต์เท่านั้นที่ไม่มีมวล เมื่อเราอยู่ในธรรมชาติของพลังงานและวัตถุ หากมีความเข้าใจ เราสามารถใช้พลังงานทั้งสองส่วนนี้ เสริมสร้างพลังให้แก่ชีวิตได้ ดวงดาวทั้งหลายมีพลังแม่เหล็กดึงดูด เชื่อมโยงกันอยู่ จักรวาลแต่ละจักรวาลส่องรังสีสะท้อนกันไปมาอยู่ตลอดเวลา เอกภพทั้งเอกภพอยู่ในสนามพลังงานมหึมา รอบๆตัวเราในบรรยากาศนั้น เต็มไปด้วยพลังลม น้ำ แสงเสียง แม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นวิทยุ และรังสีต่างๆ สารพัด ในปริมาณที่ประมาณมิได้ มนุษย์เป็นจุลสรรพสิ่งน้อยๆ ในเอกภพอันไร้ขอบเขต ได้เกิดมาแล้วด้วยพลัง กำลังดำรงอยู่ด้วยพลัง และมีสิทธิ์ที่จะใช้พลังในธรรมชาติ เพื่อพัฒนาตนให้ยิ่งใหญ่ขึ้นได้ การใช้พลังธรรมชาติเพื่อเสริมสร้างพลังในตนนั้น ต้องฉลาดในการเปิดรับ และดูดซับพลังเหล่านั้นเข้ามาในตัว เช่น มองพระอาทิตย์ในยามเช้าตรู่และยามเย็น ไม่ควรมองกลางวัน แล้วกำหนดเปิดใจตนเอง เข้าเป็นหนึ่งเดียวกับดวงอาทิตย์ จนรู้สึกว่าอาทิตย์คือเรา เราคืออาทิตย์ จากนั้นดูดซับพลังงานแสง พลังความร้อน พลังรังสีต่างๆของดวงอาทิตย์ไว้ในร่างกาย และความทรงจำ จนกระทั่งหลับตาเมื่อใดก็เห็น เพ่งให้ปรากฏบนฝ่ามือก็ปรากฏ เมื่อนั้นเราจะได้พลังจากดวงอาทิตย์มหาศาล แม้ในธรรมชาติอื่นๆ เราก็ทำได้เช่นเดียวกัน อีกประการหนึ่ง ซึ่งควรฝึกฝนอย่างยิ่งคือ การฝึกดูดซับพลังปราณจากธรรมชาติ พลังปราณนั้นมีอยู่ทุกหนทุกแห่งในบรรยากาศ ดังการหายใจลึกๆสม่ำเสมอ อัดเข้าไปในร่างกาย จะทำให้สามารถดูดซับพลังปราณธรรมชาติในบรรยากาศได้ เมื่อมีพลังปราณมาก ร่างกายจะแข็งแรง จิตตื่นรู้ ใจกระปรี้กระเปร่า ชีวิตมีชีวา ลองฝึกกันดู แล้วจะพบพลังที่ดีในชีวิต การบริหารพลังสัมพันธ์กับสรรพสิ่ง จากการวิเคราะห์เปรียบเทียบศาสนาและศาสตร์สาขาต่างๆ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่เข้าใจธรรมชาติ และสภาวะเหนือธรรมชาติได้สมบูรณ์ที่สุด พระพุทธองค์ตรัสว่าทุกสิ่งในธรรมชาติอันเป็นภาวะเกิดดับนั้น มีคุณสมบัติสามประการประกอบกันอยู่คือ ภาวะคุณเรียกว่ากุศลธรรม ภาวะโทษเรียกว่าอกุศลธรรม และภาวะเป็นกลางเรียกว่า อัพยากตธรรม ซึ่งต่อมานักวิทยาศาสตร์ค้นพบอนุภาคโปรตอนบวก อิเล็กตรอนลบ และนิวตรอนศูนย์ แม้ในอะตอมอันเป็นหน่วยปฐมของธาตุและสรรพสิ่ง ดังนั้นทุกสิ่งในธรรมชาติจึงมีทั้งภาวะบวกลบ และเป็นกลางอยู่ในตนเอง ผู้ที่สนใจรายละเอียดสามารถศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของธรรมธาตุได้ แม้ในอาหารแต่ละชนิดก็มีทั้งคุณโทษ และความเป็นกลางอยู่ แม้ในอุจจาระก็มีทั้งคุณโทษ และความเป็นกลางอยู่ แม้ในตัวมนุษย์ทุกคนก็มีทั้งคุณสมบัติที่ดีที่เลว และที่เป็นกลางอยู่ แม้ในใจของคนทั้งหลายก็มีทั้งนิสัยที่ดีที่เลวที่เป็นกลางอยู่ ทุกคนจึงควรบริหารและพัฒนานิสัยของตนเนืองๆ ด้วยเหตุนี้ผู้ที่จะอยู่กับโลกอย่างได้ประโยชน์จากโลก จะต้องฉลาดในการเลือกเสพโลกคือ เลือกเสพเฉพาะส่วนที่มีคุณและที่เอื้ออำนวยต่อพัฒนาการ ในขณะเดียวกันก็พยายามหลีกเลี่ยง ป้องกันการเข้าไปข้องแวะและเสพส่วนโทษของสิ่งต่างๆ ทั้งนี้ในทุกขณะที่เสพต้องเสพในความเป็นกลางเสมอ ทุกสิ่งจะมีพลังงานในระดับต่างๆ ตามภาวะของมันซึ่งแตกต่างกัน แม้แต่ในข้าวของเครื่องใช้ทั้งหลาย ซึ่งเมื่อเราสัมผัสแล้วย่อมเกิดผลสัมผัส คืออาจสูญเสียพลังหรือได้พลังเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเมื่อจะเลือกหา หรือเลือกซื้อ เลือกใช้สิ่งใด ควรตรวจสอบก่อนว่า สิ่งนั้นมีภาวะพลังสัมพันธ์ เสริมเราหรือไม่ หากไม่มีก็ไม่ควรใช้ของนั้น แม้สิ่งนั้นจะดีหรือแพง ขนาดไหนก็ตาม เพราะยิ่งใช้เราจะยิ่งอ่อนแอด้วยพลังลง ควรสละให้ผู้อื่นที่เหมาะสมนั้นยิ่ง หากสิ่งใดเสริมพลังในตัว เราก็ควรให้สิ่งนั้น เพราะยิ่งใช้เราจะยิ่งแข็งแรงมีพลังมาก วิธีการตรวจสอบพลังสัมพันธ์กับสรรพสิ่ง กระทำได้อย่างง่าย โดยใช้ร่างกายเราเป็นผู้ตรวจสอบดังนี้ ก่อนอื่น เหยียดแขนข้างที่ถนัดออกมา จีบหัวแม่มือกับนิ้วชี้เข้าหากันให้แน่น แล้วให้ใครลองพยายามดึงนิ้วทั้งสองออกจากกันด้วยแรงพอประมาณ พอที่นิ้วทั้งสองจะขยับ จากนั้นให้เอามือข้างที่ไม่ถนัดสัมผัสกับสิ่งของที่เราต้องการตรวจสอบพลังสัมพันธ์ แล้วเหยียดแขนข้างที่ถนัดออกมา จีบหัวแม่มือกับนิ้วชี้ ของมือข้างที่ถนัดเข้าหากันให้แน่นเหมือนเดิม แล้วให้ใครลองพยายามดึงนิ้วทั้งสองออกจากกันด้วยแรงเท่าเดิม ถ้าดึงออกแสดงว่าสิ่งนั้นไม่ได้เสริมพลังงาน ถ้าดึงได้ง่ายกว่าเดิม แสดงว่ามันดูดซับพลังไปจากเรา หรือบั่นทอนทำลายล้างของเราด้วย ถ้าดึงไม่ออกแสดงว่าสิ่งนั้นไม่ได้บั่นทอนพลังของเรา ถ้าดึงแรงกว่าเดิมก็ยังไม่ออกอีก แสดงว่าสิ่งนั้นเสริมเพิ่มพลังให้แก่เราด้วย ควรมีการรักษา ควรใช้ของนั้นๆ ทดลองดูเถิด แล้วเราจะพบว่าร่างกายของเรารู้ดีว่าสิ่งใดเหมาะสม สิ่งใดไม่เหมาะสมกับเรา ซึ่งความรู้นี้เที่ยงตรงยิ่งกว่าตำรา หรือกว่าที่ใครๆแนะนำอีก เพราะสิ่งที่เหมาะสมกับเราอาจจะไม่เหมาะสมกับคนอื่นก็ได้ และสิ่งที่เหมาะสมกับคนอื่น อาจจะไม่เหมาะสมกับเราก็ได้ เพราะชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นทุกคนต้องตรวจสอบสิ่งที่เหมาะสมสำหรับตนด้วยวิธีการดังกล่าว ก็จะพบความพอดีของตนในที่สุด การบริหารพลังสัมพันธ์กับบุคคล ทั้งชีวิตในมิติแห่งโลกเดียวกัน และกับชีวิตต่างมิติ เราควรเลือกคบเพื่อนดี เคารพผู้มีพระคุณ อ่อนน้อมต่อผู้มีพลังเสมอ แม้แต่การจะเลือกใครสักคนมาเป็นคู่ ก็ต้องดูให้ดีว่าเมื่อสัมผัสสัมพันธ์กันแล้ว เสริมพลังแก่กันหรือทำลายพลังของกันและกัน หากคู่เสริมพลังซึ่งกันและกัน ชีวิตคู่จะประสบความสำเร็จดีกว่าอยู่คนเดียว หากบั่นทอนทำลายพลังของกันและกัน ชีวิตคู่จะล้มเหลวมากกว่าที่อยู่คนเดียว ดังทราบแล้วว่าความสัมพันธ์ไม่ได้สิ้นสุดที่ความตาย บุคคลที่มีบุญคุณเกื้อกูลกัน ก็ยังสามารถเกื้อกูลกันได้แม้อยู่ต่างมิติ หรือแม้แต่เกิดมาในชาติใหม่ ดังนั้นควรเคารพต่อผู้ที่มีพระคุณเสมอ จะทำให้รักษาความสัมพันธ์อันดีให้ยั่งยืน และจะทำให้ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล เสริมพลังจากผู้หวังดีเสมอ การอ่อนน้อมต่อผู้มีพลัง จะทำให้เราน้อมรับและดูดซับพลังของท่านเหล่านั้นเข้ามาสู่ตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่หากแข็งกระด้างแล้วไซพลังอันดีของใครก็เข้ามาชโลมท่านได้ยาก ก็ต้องโดดเดี่ยวและห่อเหี่ยวอยู่เพียงผู้เดียว การกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ การอ่อนน้อมต่อครูบาอาจารย์ เป็นกุศโลบายอันชาญฉลาด ในการรับและดูดซับพลังรู้ พลังจิต พลังใจ พลังปัญญา และพลังความบริสุทธิ์จากท่าน ซึ่งชาวตะวันออกฉลาดมากในเรื่องนี้ จึงหล่อหลอมเป็นวัฒนธรรมไว้ให้อนุชนได้ถือปฏิบัติกัน คุณผู้ฟังทุกท่านคะ เราจะเห็นว่าพลังต่างๆรายล้อมรอบตัวเรา มีพลังสัมพันธ์ และผลักดันให้ชีวิตของคนคนหนึ่งตื่นรู้ หรืออาจจะประสบความสำเร็จได้ แต่ยกเว้นพลังจิต พลังความว่าง และพลังใจของพระอรหันต์เท่านั้นที่ไม่มีมวล ดังนั้นเมื่อรู้เรื่องนี้แล้ว โปรดใช้พลังงานอย่างสร้างสรรค์ แล้วดัดแปลงชีวิตของตนเองให้ประสบความสำเร็จทั้งทางโลก และทางจิตวิญญาณ ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือ